โอเคครับทุกคน คือตัวนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในวัดอรุณกันนะครับ คือความรู้สึกแรกผมคิดว่า หนึ่ง นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะขนาดนี้ แต่เข้ามาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะอยู่นะครับทุกคน เนี่ยครับก็เป็นข้างบนของพระธาตุนะครับ นี่ครับทุกคนเนี่ย ไอติมสามมิตินะครับ รสชาติชาไทยครับ คือมาที่นี่ก็ต้องได้ลองชิมครับ เอาครับทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้ผมก็นั่งรถไฟ BTS เนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้แม่นได้ลงมาที่ท่าเฮือเนี่ย เป็นท่าเฮือสาทรนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าเป็นท่าเฮือที่จะบริการเกี่ยวกับเรือให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อเนาะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เฮาจะเห็นมีเฮือหลายๆลำเลยเนาะ ที่ว่าได้มาล่องอยู่ตรงนี้เนาะ บางลำก็จะเป็นเฮือแบบของโฮงแฮมหยังต่างๆแหละ ให้กับนักท่องเที่ยวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวโค้ชก็จะลงไปนั่งเช่นเดียวกันเนาะ จะเป็น เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งเช่นเดียวกันนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่ว่าช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็อาจจะขุ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงฝนด้วยเงี้ย มันก็จะขุ่นๆครับ ส่วนที่สะพานเราเห็นข้างบนนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เนี่ย ตรงนั้นเลย
สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็เป็นแม่น้ำสายสำคัญของประเทศไทย ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำสาขาสองหลัก สายจากภาคเหนือ แล้วก็แม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านครับ โดยการมาบรรจบพบกันที่ปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์
นะครับทุกคน นี่คือในเรือนะครับ ที่พวกเราจะนั่งไปที่วัดอรุณกันนะครับ ข้างในก็จะแบบมีแอร์ด้วยนะ ใช่ไหม เรือแบบนี้ใช่ไหม แม่นบ่ <laughs> นี่ครับ นี่เป็นข้างในเรือนะครับ นี่ครับทุกคน ก็สำหรับที่เราเห็นน่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นไอคอนสยามกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นตึก ตึกนี้เขาเรียกว่าตึกอะไรครับ ตึกอะไรครับ ตึกยัง <laughs>
ไอคอนอะไร
ได้ไอคอนสยามครับ ก็จะเป็นบริเวณที่เขามีการมาจัดเคาน์ดาวน์กันนะครับ อยู่จุดนี้ครับเราสังเกตเห็นว่ามีเรือเยอะมากครับทุกคนเนี่ยเรือ นักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวนี่เยอะมากเลยครับผม ตึกนี้ก็ตึกที่สูงสุด แต่ก่อนเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็อาจจะสูงกว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเรือนะครับที่ผมนั่งครับ ก็จะมีที่นั่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ค่าโดยสารก็ตกคนละประมาณ 30 บาทนะครับผม นี่ครับเราก็จะเห็นนะครับ มีผู้โดยสาร แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม นะครับ ก็วันนี้ก็จะไปที่ วัดอรุณนะครับผมไปที่วัดอรุณ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีขึ้นชื่อของที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็วันนี้ก็อาจจะมีเวลาน้อยแล้วก็ไป ทุกที่ครับ ไปที่ละเล็กละน้อยกันนะครับทุกคน ก็สำหรับท่านใดที่ดูคลิปก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผม แล้วก็ผ่านที่สะพานพระปกเกล้านะครับ นี่ก็จะเป็นเรือ ขนส่งสินค้านะครับ ผมคิดว่าเนี่ยก็ลำยาวใหญ่ทีเดียว สะพานพุทธตรงไหนครับ เนี่ยอ๋อเนี่ยครับ เราผ่านสะพานพุทธด้วย คือผมก็จะได้ยินแค่ชื่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเห็นแล้วว่าสะพานพุทธเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นสะพานเหล็กครับ สะพานที่สร้างด้วยเหล็ก นะครับ เนี่ยเราผ่านใต้ท้องสะพานพุทธแล้วนะครับ ครับถึงท่าเรือวัดอรุณแล้วนะครับผม
อย่าลืมย่ามนะย่ามที่
อ๋อโอเค <laughs> ครับผม ก็บอกไว้ก่อนเลยไม่ถึง
หลวงพ่อซัมปกง
นะครับ เราก็จะผ่านที่วัดกัลยานะครับ เนี่ย ช่วงนี้คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาบูรณะใช่ไหมครับ
กำลังบูรณะ
ตอนนี้ กำลังบูรณะอยู่นะครับ
คนจนมาชอบมากราบหลวงพ่อโต
อ๋อ หลวงพ่อโต
ใช่หลวงพ่อซัมปกง
หลวงพ่อช่ำประกงหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ เราก็จะผ่านที่ป้อมปราการ วิชัยประสิทธิ์อีกด้วยนะครับผม
อันนี้คืออู่ทหารเรือ กองทัพเรือเนี่ย
ก็จะเป็นกองทัพเรือนะครับ เราจะเห็นธงชาติไทยแล้วก็จะมีรูปช้างด้วยนะครับ เนี่ยครับ เรามาถึงที่ท่าเรือวัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านี่คือพระธาตุพระปรางนะครับ ซึ่งก็เป็นพระธาตุที่สวยมาก เราก็พบเห็นได้ไม่ว่าจะที่กรุงเทพแล้วก็ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ที่ผมไปเป็นพระธาตุที่สวยงามมากครับ ครับ โอ้ นะครับถึงแล้วครับท่าเรือวัดอรุณ แต่สังเกตเห็นนะครับด้านหลังผมคือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากครับผม เนี่ย มาเที่ยวที่วัดอรุณกัน ไปครับ มาถึงแล้วครับผม วัดอรุณบ่ถึงห้อง <laughs> ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูลูกศรเนี่ยคือเราต้องมีขาไปนะครับนี่ขาเข้า นักท่องเที่ยวเยอะมากครับผมนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลยไปที่ไหนก็เจอแต่นักท่องเที่ยวจีนครับ โอเคครับทุกคนคือตัวนี้เป็นบรรยากาศอยู่ในวัด อรุณกันนะครับคือ ความรู้สึกแรกผมคิดว่า หนึ่ง นักท่องเที่ยวอาจจะไม่เยอะขนาดนี้แต่เข้ามาปุ๊บนี่บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เยอะจริงๆแล้วก็ที่นี่คือแบบ เขาก็จะมีแบบเป็นชุดไทย ให้ได้เช่าให้นักท่องเที่ยวได้เช่านะครับแล้วก็ถ่ายรูป แต่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับคือวัดอรุณเนี่ยที่จริงเราสวยมากแล้วก็เป็น เอกลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งนะครับที่มาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครคือต้องมาครับคือจะนั่งเรือครับนั่งเรือข้ามมา อีกฟากจาก แม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ ที่ผมล่องมานี่ก็ราคาประมาณ30 บาทนะครับทุกคนราคา30 บาท ก็จะไปขึ้นที่ท่าเรือที่ท่าเรือ สุนทรนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากครับเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวจีนนะครับที่ผม <laughs> เห็นบ่อยมากเลยจริงๆเนี่ย ครับ ก็จะมีนี่ครับนี่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับน่ารักครับถ่ายรูป นี่ครับ เราจะพาเดินเข้าไป ดูข้างในนะครับผม
พระปรางวัดอรุณ ราชวราราม ราชวรวิหาร เรียกสั้นๆว่าพระปรางวัดอรุณครับ เป็นพระปรางสถาปัตยกรรมไทยขนาดใหญ่ ประกอบด้วยพระปรางประธานและปรางรองอีก4ปราง ตั้งอยู่ที่วัดอรุณ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ตัวพระปรางปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่พระปรางเดิมนะครับ ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่มีความสูงเพียงแค่ 16 เมตร โดยปรางปัจจุบันเนี่ยถูกสร้างขึ้นแทนในสมัยพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัยในปีพ.ศ. 2363 ตัวก็ได้แค่รื้อพระปรางองค์เดิม แล้วก็ขุดดินวางรากก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการก่อสร้าง ต่อโดยพระองค์เสด็จมาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ.
2385 จนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2394 ซึ่งใช้เวลารวมกว่า 9 ปีนะครับ พระปรางวัดอรุณได้รับการบูรณะเสมอมา จนกระทั่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทำการบูรณะพระปรางครั้งใหญ่ ซึ่งก็คือแบบที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ องค์พระปรางก่อด้วยอิฐถือปูน ประดับด้วยชิ้นเปลือกหอย กระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์สีต่างๆ เป็นลายดอกไม้ใบไม้และอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนนะครับ เป็นจำนวนมหาศาล นอกจากนี้ยังมีการประดับตกแต่งด้วยกินรี กินนร ยักษ์ เทวดา และพญาครุฑ ส่วนยอดบนสุดของพระปรางติดตั้งยอดนภศูล พระปรางวัดอรุณมีความสูงจากฐานถึงยอด 81.85 เมตรนะครับ ทำให้กลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครอย่างช้านาน รวมถึงเป็นพระปรางที่สูงที่สุดในประเทศไทยและของโลกอีกด้วย พระปรางวัดอรุณยังเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย ทั้งการเป็นภาพตราสัญลักษณ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน 10 สถานที่ทางพุทธศาสนาที่มีชื่อเสียงที่สุดจากทั่วโอเปียอีกด้วย
นี่ครับ โอ้โห ยิ่งเดินเข้ามานี่ยิ่งแบบ นี่ครับ งามมาก สวยงามจริงๆครับผม นี่ครับ ที่นี่จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ใส่ชุดไทยนะครับ คือเราจะเห็นครับ งามมากครับ งามจริงๆ งามหลายเด้อครับ คือพระธาตุเจดีย์พระปรางเนี่ย ศิลปะเนี่ยดูเหมือนกับมันจะเป็น ติดด้วย เป็นการใช้สี นะครับ แล้วก็ติดด้วยกระเบื้องหรือเปล่านะครับ ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วย นี่ครับ ใส่ชุดไทยเยอะนะครับ เต็มไปหมดเลย ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเดินไปดูบรรยากาศข้างบนกันบ้างนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนครับ โอ้ย ข้างล่างนี่คือแบบนักท่องเที่ยวแบบใส่ชุด ไทยเต็มไปเลยนะครับ เนี่ย ว้าว ครับ เรามองจากข้างบนลงไปนะครับ คือนักท่องเที่ยวนี่เต็มไปหมดเลย ผม ครับ ธาตุ ที่วัดอรุณก็เป็น ธาตุพระปรางนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีศิลปะ สวยมากครับข้างบนก็เป็นรูปช้างเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ คนคือแบบท้องฟ้าสวยมากครับแบบเป็นรุ้งนะครับเป็นสายรุ้งนะครับข้างบนที่เราเห็น ครับโอ้ยคนก็มาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้เยอะมากครับ ผมกะว่าจะเดินไป ต้องระวังนะครับ คือเวลาเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยต้องได้ระวังด้วยนะครับกลัวจะ ตกลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะอยู่นะครับคน เนี่ยครับก็เป็น ข้างบนของพระธาตุนะครับ นะครับ เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก ยิ่งใส่ชุดไทยด้วยนะครับสวยครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนมากครับ คือนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ มันชุมกันหน่อยครับ จุดนี้คนก็เยอะมากครับ ระวังของหายนะครับคือเราต้องรักษาของตัวเองด้วยเพราะว่าคนมาชุมนะครับ ยิ่งเป็นกระเป๋าเนี่ยก็ต้องรักษาดีๆครับ ครับก็อ้อมมาจุดนี้แล้วนะครับ ก็จะผ่านไปอีกครับ
แป๊บนึงนะหนึ่งสอง ลูก
สะบัดผ้าหน่อย
เดี๋ยวหลุด 那个尖尖那个地方被压缩了，然后这就是很多层，你要不要看一下？
我不看，我不看，我看得到。
นะครับคือเราจะเห็นสังเกตเห็นว่าที่เขา ตกแต่งในพระธาตุอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกระเบื้องครับทุกคนเนี่ยเป็นกระเบื้องนะครับ เป็นแบบกระเบื้องพิเศษนะครับ ผสมผสานแบบกระเบื้องจีนหรือเปล่าครับผมเนี่ย นะครับ เรามองดูไกลๆก็สวยมากครับนี่ก็จะเป็นยักษ์ ครับผม เนี่ยครับโอเคเราวนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ นะครับเป็นรูปยักษ์ครับ โอเคครับ รอบเจดีย์เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ เราจะเดินรอบดูข้างล่างดูบ้างว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โทษครับ นะครับนักท่องเที่ยวจีนใส่ชุดไทยเยอะมากครับผม
So right now I'm just going to
นี่นะครับ มองมาจากจุดนี้ยิ่งสวยมากครับ คือ ท้องฟ้าก็ เริ่มเปิดออกมาแล้วก็จะเห็นแบบสวยงามมากครับ เป็นพระธาตุที่ผสมผสานกับเป็น เหมือนกับกระเบื้องแบบจีนหรือเปล่านะครับ ที่เขามาติดใส่ ครับใครมีข้อมูลยังไงก็ฝาก คอมเมนต์กลับมาด้วยนะครับผม นี่ครับสวยมากครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินอ้อมๆนะครับ มาอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็จุดนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ <laughs> เยอะไปทุกมุมเลยนะครับ เยอะมากครับ แต่ละจุดแต่ละจุด นะครับ ครับโอ้โหคือ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับผมไม่รู้จะพูดยังไงก็คือ คำก็เยอะสองคำก็เยอะนั่นแหละครับทุกคน นะครับทุกคนคือเรามา ที่วัดอรุณก็อีกอย่างที่เป็น signature ครับก็คือไอติม สามมิติ ครับผม เราจะมาลองชิมดูครับ อันละเท่าไหร่89 บาท
ชาไทย
นี่ครับดูกันนะ
เอานี่สีม่วง
มันมีรสชาติอะไรบ้างครับ
นี่นะครับสี่รสชาติ
มะม่วงชาวานิลาชาไทยงั้นเอาเป็นชาไทยก็แล้วกันครับ ชาไทย
ชาไทย
ครับชาไทย นี่ครับทุกคนเนี่ย ไอติม สามมิติ นี่ครับรสชาติชาไทยครับคือมาที่นี่ก็ต้องได้ลองชิมครับ อร่อยครับ ก็อันละ89 บาทนะครับผม ครับตอนนี้ก็พาทุกคนเดินมาอีก จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีรูปปั้นของยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ยืนอยู่นะครับสองตน นะครับ จุดนี้ครับ นี่ครับคือช่วงบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา คึกคักเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน คือเราสังเกตเห็นว่าบรรยากาศร้านที่เต็มไปด้วยเรือนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ โอ้ คนเยอะมากครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ สีสันแห่งกรุงเทพมหานครครับผม นี่ครับทุกคน นี่ก็เราก็เดินมาผ่านที่เป็นอารามวัดอรุณนะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศที่วัดครับผม สวยงามมากครับ ข้างนอกเขาก็จะทำแบบเป็นกระเบื้องนะครับ ที่ ติดข้างนอกครับ สวยงามมากครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับผม
นะครับทุกคนคือผมมาในวัด อรุณเนี่ย สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระองค์ประธานนะครับที่แบบ องค์ใหญ่ แล้วก็สวยงามมากครับ นะครับข้างใน สวยมากครับผม
นะครับไหนๆก็ได้มาแล้วครับ แล้วก็เรามาทำบุญค่าน้ำค่าไฟภัตตาหารให้กับวัดครับ
สาธุครับ
โอ้ยนี่ก็จะเป็น ทางเข้าของวัดอรุณนะครับ รถก็จะเยอะๆหน่อย
มาตามเขาเจ้าน่ะแม่
ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นเขตที่เขาให้เช่าชุดไทยที่เข้าไปถ่ายรูปนะครับ ที่เราเห็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะๆ
สำหรับการเดินชมวัดอรุณในครั้งนี้ถือบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความงดงาม และมีความสำคัญต่อกับกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครก็ยังคงมีท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง ซึ่งผมจะพาทุกท่านไปเดินชมที่ไหนนั้น ก็ฝากติดตามรับชมในครั้งต่อไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่แวะเข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ หากชอบฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้นะครับผมแลกเปลี่ยนกันได้ สำหรับในครั้งนี้ที่วัดอรุณ ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ